โคดำลำตะคองมีเปอร์เซ็นต์สายเลือดไทย ยี่สิบห้า แองกัส ยี่สิบห้า แล้วก็วากิว ห้าสิบ ข้อดีของมันก็คือทนร้อนทนโรคทนแมลง แล้วก็ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อม แล้วก็คุณภาพเนื้อมีรสชาติดี ผมสงสัยว่าทำไมเราเลี้ยงแล้วเรากำหนดราคาเองไม่ได้พ่อค้าคนกลางเป็นคนกำหนดราคา เราอยากเป็นฝ่ายกำหนดราคาเองบ้าง เพราะว่าเราอะรู้ต้นทุน ก็เลยผลิตโคพรีเมียม เรามีความเชื่อมั่นว่าเนื้อที่ดีต้องมาจากโคที่ดี จัดการในด้านของค่าทางโภชนะ หรือแม้แต่ใดๆก็ตามที่เราทำแล้วเนี่ยวัวมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นการใช้อาหารที่ตรงตามหลักโภชนะ กระบวนการผลิตทีมอาหารหยาบคุณภาพดี เช่นหญ้า แล้วก็ฟางนิดหน่อย เอาผสมเข้าไปแล้วก็ผสมวัตถุดิบอาหารข้น พอเสร็จปุ๊บเราผสมด้วยเครื่อง ที เอ็ม อาร์ เนี่ยเข้าดีแล้วเนี่ยมันจะได้โปรตีนอยู่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พร้อมที่จะเสิร์ฟให้กับวัวกิน เราเลี้ยงจนได้น้ำหนัก หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ กิโล พอเราไปชำแหละแบ่งเป็น part ใหญ่ๆ สอง part เนื้อรองเนี่ยมีประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของเนื้อหลัก เพราะฉะนั้นเนื้อหลักซึ่งมีมูลค่าสูงเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ในการทำโคดำลำตะคองเราจะทำให้เนื้อรองเนี่ยมีคุณภาพดีเป็นพิเศษ ราคาถูกลงแล้วผู้บริโภคเนี่ยจับต้องได้เป็นวงกว้างครับ แต่ละเกรดราคาถูกสุดก็เป็นหลักร้อย แพงสุดก็อาจจะ สองสามพัน ช่วงแรกผมเหมือนเกษตรกรทั่วไปอยากเลี้ยงวัวก็เลี้ยงเลย ไม่มีการวางแผนใดๆทั้งสิ้น แล้วไม่ได้มีองค์ความรู้อะไรมากนัก ผมสงสัยว่าทำไมเราเลี้ยงแล้วเรากำหนดราคาเองไม่ได้พ่อค้าคนกลางเป็นคนกำหนดราคา เป็นความคิดนอกกรอบของเรา เราอยากเป็นฝ่ายกำหนดราคาเองบ้าง เพราะว่าเราอะรู้ต้นทุน ก็เลยผลิตโคพรีเมียม มันก็ลองผิดลองถูก ใช้สายพันธุ์อื่น มันก็ไม่ตอบโจทย์ ไปค้นคว้าแล้วก็ไปปรึกษากับปศุสัตว์ว่าสายพันธุ์อะไรที่มันตอบโจทย์ในบ้านเรา วัวที่ได้รับการยอมรับ based on the table เนี่ยมันคือแองกัส ซึ่งมีอัตราแลกเนื้อที่ดี มีการเจริญเติบโตที่ดี ผมก็เลยใช้สายพันธุ์แองกัสเอาเข้ามาผสมกับแม่ลูกผสมวากิวที่ของเดิมมีอยู่ แล้วก็ทดลองผสมกับลูกผสมพื้นเมืองไทยโคราช สิ่งที่เราได้มามันเป็นความมหัศจรรย์ของสายพันธุ์ก็คือมันเป็นวัวที่เลี้ยงง่ายกินเก่งโตไวปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นฝนตกแดดออกอะไรฉันก็ยังอยากกินของฉันอยู่ หลักการตลาดนำการผลิตมันคือเรื่องสำคัญ เราก็ต้องมาปรับสายพันธุ์เพื่อมาตอบโจทย์ทางการตลาด เรามีลูกผสมทั้งลูกผสมไทยแองกัสและก็วากิว มันเป็นการค้นเจอโดยบังเอิญ ปรากฏว่าวัวสองสายเนี่ยที่เราทำมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พบก็คือมันมีคุณภาพเนื้อที่มีรสชาติเนื้อดีมาก ปรากฏว่ามันมันก็มีความพิเศษมันแตกต่างกัน แต่แน่ๆคือรสชาติดีทั้งคู่สำหรับคนที่ชอบทานมันก็จะไปกินลูกผสมสามสาย เราก็เลยตั้งชื่อมันว่าโคดำลำตะคองโคดำลำตะคองมันจะมีเปอร์เซ็นต์สายเลือดไทย ยี่สิบห้า แองกัส ยี่สิบห้า แล้วก็วากิว ห้าสิบ ซึ่งสายพันธุ์เนี้ยที่เราทำขึ้นมาเนี่ยข้อดีของมันก็คืออึดถึกทน ทนร้อนทนโรคทนแมลง แล้วก็ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมแต่ละฤดูกาลได้ดี แล้วก็คุณภาพเนื้อมีรสชาติดี ที่ฟาร์มของเราเนี่ยครับมีแปลงหญ้า สองร้อยห้าสิบ ไร่ เพื่อจะมาลดต้นทุนด้านอาหารหยาบแล้วข้อสำคัญก็คือองค์ความรู้ในเรื่องของพืชอาหารสัตว์ เราเองก็ได้มีการใช้ใจและพัฒนาพันธุ์พืชอาหารสัตว์ปากช่องเข้ามาใช้องค์ความรู้เหล่านี้เพื่อผลิตหญ้าอาหารหยาบคุณภาพสูง แล้วก็ผลิตได้ด้วยตัวของเราเองโดยไม่ต้องมีการซื้อ ในกระบวนการผลิต ที เอ็ม อาร์ เราก็จะเตรียมอาหารหยาบคุณภาพดี เช่นหญ้าแล้วก็ฟางนิดหน่อยเอาผสมเข้าไปแล้วก็ผสมวัตถุดิบอาหารข้นในสัดส่วนประมาณเอ่ออาหารข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาหารหยาบประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอเสร็จปุ๊บเราผสมด้วยเครื่อง ที เอ็ม อาร์ เนี่ยเข้าดีแล้วเนี่ยมันจะได้โปรตีนอยู่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เราก็จะตักออกใส่ถังหมักซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการหมักครั้งนี้ไม่ได้เอาระยะเวลาแล้วครับหมักเพื่อการจัดเก็บถนอมอาหารให้มีลักษณะสดใหม่พร้อมที่จะเสิร์ฟให้กับวัวกิน ที เอ็ม อาร์ พวกนี้ธัญพืชท้องถิ่นที่เราเอามาใช้เป็นเรื่องสำคัญครับ เพราะว่าเราจะลดต้นทุนด้านโลจิสติกลงไป เราจะต้องไม่มีการขนข้ามจังหวัด เราจะใช้วัตถุดิบท้องถิ่นเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด มันสำปะหลัง กากงา แล้วก็ธัญพืชอย่างกากแป้งมันสำปะหลัง เปลือกมันล้างอะไรพวกนี้ครับ เราก็จะเอามาประกอบสูตรด้วยองค์ความรู้ที่เรามี เรามีความเชื่อมั่นว่าเนื้อที่ดีต้องมาจากโคที่ดี การจัดการที่ดีไม่ว่าจะเป็นการจัดการในด้านของที่อยู่อาศัย จัดการในด้านของค่าทางโภชนะ หรือแม้แต่ใดๆก็ตามที่เราทำแล้วเนี่ยวัวมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นการใช้อาหารที่ตรงตามหลักโภชนะ มีการอาบน้ำแปรงขนแต่งเล็บอะไรต่างๆ พวกนี้ครับทำให้เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในกระบวนการขุนของเราเราจะเริ่มฝึกให้กินอาหารตั้งแต่อยู่กับแม่เลย พอครบหกเดือน พอหย่านมปุ๊บมันก็จะเป็นวัวต้นน้ำก็จะเราก็จะให้อาหารในสูตรของเขาสูตรของวัวต้นน้ำต่อตัวต่อวันแต่ละรุ่นคืออย่างวัวต้นน้ำเนี่ยก็คือหกเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยเขาก็กินอาหาร ที เอ็ม อาร์ อยู่วันหนึ่งประมาณสิบโล แต่ในส่วนของกลางน้ำก็คือน้ำหนักตั้งแต่สองร้อยห้าสิบจนถึงสี่ร้อยกิโลเนี่ยเขาจะกินครับวันหนึ่งประมาณสิบแปดกิโลพอ สี่ร้อย กิโลแล้วมาถึงปลายน้ำเนี่ยเขาจะลดลงมาเหลืออยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ กิโล หกร้อย ใกล้จะได้เวลาแล้วเขาก็จะกินเฉลี่ยแล้วหัวท้ายเนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลไม่เกินนี้ครับ เพราะงั้นเนี่ยพอโดยกระบวนการเนี่ยวัวที่เราส่งเข้าแปรสภาพเนี่ยก็จะอายุอยู่ประมาณสองปี เราก็จะได้โคหนุ่มเนื้อนุ่มชุ่มมัน เราเลี้ยงจนได้น้ำหนัก หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ กิโลแล้วเนี่ยพอเราไปชำแหละต้องบอกงี้ครับว่าเนื้อเนี่ยแบ่งเป็น part ใหญ่ๆสอง part ก็คือเนื้อหลักกับเนื้อรอง เนื้อรองเนี่ยมันจะมีประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของเนื้อหลัก เพราะฉะนั้นเนื้อหลักซึ่งมีมูลค่าสูงเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วแบ่งชื่อออกมาเป็นสามชิ้นส่วนก็คือสันนอกสันใน แล้วก็ ribeye ซึ่งน้ำหนักรวมทั้งตัวแล้วมันจะมีอยู่แค่ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเนื้อรองซึ่งเป็นชิ้นส่วนรองมีราคาถูกเนี่ยในการทำโคดำลำตะคองเราจะทำให้เนื้อรองเนี่ยมีคุณภาพดีเป็นพิเศษ เพื่อทำให้การขายง่ายขึ้น แล้วก็ราคาถูกลงแล้วผู้บริโภคเนี่ยจับต้องได้เป็นวงกว้างครับ แต่ละเกรดของเราเนี่ยราคาถูกสุดก็เป็นหลักร้อย แพงสุดก็อาจจะ สองสามพัน ขึ้นอยู่แต่ละ part ขึ้นอยู่กับความนิยมของผู้บริโภคด้วย เปอร์เซ็นต์ของรายได้ครับเราคิดเป็น สอง part part หนึ่งก็คือ part ของฟาร์ม อีก part หนึ่งก็เป็น part ในเรื่องของการแปรรูป ถ้า part ของฟาร์มเนี่ยกำไรอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใน part ของการแปรรูปเนี่ยก็น่าจะอยู่กำไรอยู่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับคือในเรื่องของการตลาดอุปสรรคที่เราเจอก็คือในเรื่องของ branding ความเชื่อถือของผู้บริโภค แล้วก็ค่านิยมของผู้บริโภคครับ เราเนี่ยพยายามสร้างการรับรู้นะครับว่าเนื้อไทยเนี่ยดียังไง มีคุณประโยชน์ยังไง บางครั้งสิ่งที่เราทำเนี่ยเนื้อต่างประเทศไม่ได้ทำซะด้วยซ้ำว่าเราทำโอเมก้าสามหกเก้าให้เข้ามาอยู่ในเนื้อสัตว์ได้ยังไง จุดแข็งของเราก็คือความมีมาตรฐาน การรักษามาตรฐานให้คงเดิมหรือดีขึ้น ผมเองเนี่ยมีพันธสัญญากับผู้บริโภคอยู่ว่า ไม่ว่าคุณจะทานเนื้อโคดำลำตะคองวันนี้ หรืออีก ห้า ปีข้างหน้า อย่างน้อยรสชาติต้องเท่าเดิมหรือดีกว่า ซึ่งปัจจุบันลูกค้าหลายๆคนก็ให้การยอมรับว่ากินเนื้อโคดำลำตะคองแล้วอร่อยขึ้นทุกปี แล้วก็มีประโยชน์เพิ่มขึ้นทุกปี เนื้อของเราเนี่ยมันเป็นโคดำลำตะคอง เป็นลูกผสมสามสายเลือดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเป็นแค่ผู้ปฏิบัติแล้วโคดำลำตะคองเนี่ยมันจะเป็นมรดกให้กับเด็กรุ่นหลังๆต่อไป ตัวผมเป็นคนเริ่มทำก็จริง วันหนึ่งผมก็ต้องจากไป แต่สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นมรดกไว้ให้เด็กๆ ได้ทำมาหากินกัน ได้มีอาชีพ ได้มีความมั่นคงทางอาหารกัน ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่จะเข้ามาในอาชีพปศุสัตว์ ควรจะเริ่มที่ตัวเองก่อน ปรับเปลี่ยน mindset ปรับเปลี่ยนความคิดตัวเองก่อน อย่าคิดจะทำเหมือนเดิมแล้วขายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งไม่มีผู้บริโภคคนไหนหรอกครับ ที่จะมาซื้อสินค้าปัจจุบันผู้บริโภคเป็นผู้เลือก ถ้าเราทำสินค้าให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคเนี่ยยังไงเราก็ขายได้ หลักการตลาดนำการผลิตเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยหาตลาดให้เจอ แล้วหาสายพันธุ์ไปตอบโจทย์ในการตลาด แล้วทำอาหารเพื่อมาตอบโจทย์สายพันธุ์ แล้วก็ด้านการจัดการจัดการยังไงให้มันมีกำไร จัดการยังไงให้มันมีคุณภาพ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ